เรามาทำความรู้จักกับสุนัขหลังอานนะครับ สุนัขหลังอานเนี่ยเป็นสุนัขพื้นเมืองพันธุ์แท้ โดยมีถิ่นกำเนิดทางภาคตะวันออกของประเทศไทยอยู่ในแถบทางจังหวัดตราด จันทบุรี ระยองนะครับ โดยสมัยก่อนเนี่ยการออกล่าสัตว์เนี่ยชาวบ้านก็มักนิยมนำสุนัขติดตัวไปเพื่อล่าสัตว์ด้วย หลังอานสุนัขหลังอานเนี่ยถูกจัดอยู่ในกลุ่มสุนัขนักล่าพันธุ์หนึ่งนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราจะได้ยิน คนเรียกสุนัขหลังอานเนี่ยว่าหมาตามเกวียนนะครับ ตามลักษณะการวิ่งตามเกวียนไปกับผู้เลี้ยงในขณะเดินทางนะครับ และอีกชื่อหนึ่งที่เราจะได้ยินบ่อยๆก็คือหมาพรานนะครับ ตามลักษณะของไทยหลังอานที่ชอบล่าสัตว์นะครับ สาเหตุที่เราว่าสาเหตุที่เรียกว่าหมาหลังอานนะครับ เพราะว่าหมาหลังอานเนี่ยจะมีปลายขนบริเวณที่อยู่ตรงอานเนี่ยนะครับ ย้อนกลับไปทางศีรษะของสุนัขนะครับ ซึ่งทำให้เกิดรูปร่างและ และมีขวัญทำให้เกิดรูปร่างลักษณะต่างๆนะครับของอาน มาดูประวัติของสุนัขไทยหลังอานนะครับ ย้อนไปนะครับ เรื่องราวของสุนัขไทยหลังอานเนี่ยมีบันทึกไว้เก่าแก่ที่สุดจากบันทึกในสมุดข่อยโบราณสมัยพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา อยู่ในราวๆพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พศอาจจะไม่แน่ชัดนะครับ เพราะว่าหลายตำราหรือหลายข้อมูลก็ลงพศไม่ตรงกันนะครับ แต่ว่าก็จะอยู่ในช่วงราวๆประมาณ สามร้อยห้าสิบ ปี ข้อความที่มักเราจะมักกล่าวอ้างถึงนะครับ ที่อยู่ในสมุดข่อยโบราณเนี่ย มันจะมีข้อความว่าสุนัขตัวมันใหญ่มันสูงสองศอก มีสีต่างๆไม่ซ้ำกัน มันมีขนที่หลังกลับ มันร้าย มันภักดีต่อผู้เลี้ยงมัน มันหากิน ขุดรูหาสัตว์เล็กๆ มันชอบตามผู้เลี้ยงไปป่าหากิน มันได้สัตว์มันจะนำมาให้เจ้าของ ถึงต้นยางมีน้ำมัน มันมีกำลังกล้าหาญไม่กลัวใคร ทาสสีทั้งหลาย รัตชาติมันมีโคนหาง มันมีหางเป็นดาบชาวป่า ถ้าผู้ใดมีไว้ครอบครอง จะได้รับความภักดีจากมัน ข้อความนี้มักถูกกล่าวถึงบ่อยๆนะครับ แต่ว่าเมื่อนำสมุดข่อยมาให้ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาขอมนะครับ ของหอสมุดแห่งชาติอ่านในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็ไม่พบข้อความดังกล่าวข้างต้นแต่ประการใดนะครับ โดยพบข้อความสั้นๆเพียงว่าตามที่ค้นหาได้นะครับ ที่แปลแปลได้ก็คือสุนัขนั้นด้วยมีมงคลดีกับเจ้าของตามที่ภาพผมขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับ และอีกหลักฐานหนึ่งนะครับ พบว่ามีภาพเขียนผนังถ้ำในยุคหินใหม่นะครับ อายุราวๆ สองพัน ปีที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในภาพเนี่ยมันจะบอกจะแสดงให้เห็นว่าเป็นรูปของสุนัขหางดาบ ยืนคู่กับนายพรานนะครับ มีธนูนะครับ เหมือนกำลังล่าสัตว์ แต่ในภาพเนี่ยไม่มีไม่มีรายละเอียดเพียงพอที่จะสามารถมองเห็นได้ว่ามันมีอานหรือเปล่านะ มาอยู่ในยุคใหม่คนไทยในยุคแรกๆเนี่ยก็คือคุณหลวงปริพลพจนพิสุทธิ์นะ คุณหลวงเนี่ยเป็นท่านเป็นผู้ริเริ่มเลี้ยงสุนัขไทยหลังอานตั้งแต่ปีพศสองพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้มีหลักฐานค่อนข้างแน่ชัดนะครับ จากบันทึกของคุณหลวงเองนะครับ ในปัจจุบันการเลี้ยงสุนัขไทยหลังอานได้นิยมแพร่หลายเป็นอย่างมาก พร้อมกับได้มีการพัฒนาให้ดีและสวยขึ้นกว่าเดิมจากในอดีต กลุ่มผู้เลี้ยงสุนัขไทยหลังอานได้เริ่มก่อตัวและจัดตั้งชมรมสมาคมขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นและพัฒนาสุนัขไทยหลังอาน จนทางสมาคมผู้เลี้ยงแห่งประเทศไทยได้ยื่นขอจดเข้าเป็นสมาชิกสหพันธ์สุนัขแห่งเอเชียและและสมาคมสุนัขโลกเพื่อขอจดทะเบียนลิขสิทธิ์พิทักษ์สุนัขไทยหลังอาน สมาคมทั้งสองเนี่ยจึงได้ส่งผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบนะครับ และก็ได้รับการยอมรับมาตรฐานสุนัขไทยหลังอานจึงได้รับเข้าเป็นสมาชิกไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สีของสุนัขไทยหลังอานที่ได้รับการยอมรับจะมีสีสีด้วยกันก็คือสีหนึ่งสีแดง สองสีดำ สามสีสวะ สีกีบบัว ก็นี่ก็คือประวัติความเป็นมาของสุนัขไทยหลังอานนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงสุนัขนะครับ ผมเอกครับจากช่องบ้านจูแจมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะนี้เป็นช่องใหม่นะครับ